ชุกบีใส่ชุกบีใส่ชุกบีใส่ชุกบีเอาเข้าไป เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วเตือนเตือนทุกคนเตือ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 น โอ้ไม่มีใครมาเพิ่มเหรอ ว้า เศร้าใจจังเลย ว่าแต่วันนี้ชินจังจะต้องกลับแล้วใช่ไหมอะ โถ ฉันต้องจากลาจากพวกเขาแล้ว ลาก่อนนะ วันหยุดที่แสนสนุก ว่าแต่ทำไมข้างบ้านไม่มาเต้นด้วยนะอย่างเศร้า วันนี้กลับแล้ววันนี้กลับแล้ว
では、いただ
ทานแล้วนะคะ
いただきます。
ทานแล้วนะครับ เอ้าก็ดูเหมือนเมื่อวานจะเห็นเกี่ยวกับบทความของฮิฮิโกะในสำนักพิมพ์ของเราแล้วสินะ ตอนนี้เอาบทความที่มีรูปน่าสนใจมาด้วยนะ ไหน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  อู้
キャップは古い新聞記事を取り出した。
แคปเอาหนังสือพิมพ์เก่าออกมา โอ้ตรงนี้น่ะ รูปสลักที่กำแพงน่ะดูเหมือนจะมีฮิฮิโกะถูกสลักเอาไว้ โอ้แล้วเหมือนกับใครกันนะเอ๊ะ ลาลาโกจัง เอ๊ะ โอ้ รูปสลักที่กำแพงนั่นหนูรู้จักนะ เหมือนกับราชินีแบบนั้นมันก็ดีใจอยู่หรอก แต่มันก็เหมือนกันแบบไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันใช่ไหมล่ะ โอ้ ผมเอ๊ะ ทำไม ไม่ไม่มันมุกเล่นคำอีกแล้วไม่ไม่ไม่ใช่คำว่าโอลานีที่หมายถึงผมนั่นแต่หมายถึงโซลานีที่แปลว่าเหมือน เจอมุกคำพูดทีไรผมก็จะอ่า
さてと、ごちそうさまでした。
เอาล่ะขอบคุณสำหรับอาหาร
ごちそうさまでした。
ขอบคุณสำหรับอาหาร
アッソーに来ていっしゅうかん。
มาที่อโซหนึ่งสัปดาห์แล้ว
野原家の面々が春日部へ帰る日曜日がやってきた。
ถึงวันที่คนของตระกูลโนฮาระจะต้องกลับไปที่คาสุคาเบะแล้ว นั่งรถไฟกลับบ้าน bye bye โอ้มาส่งด้วยมาส่งด้วย เออถ่ายรูปรวม
よしことの約束を果たすまでは帰らないぞ。
โอ้จนกว่าจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับโยชิโกะจะไม่ยอมกลับ
と言い出したしんのすけ。
ชินโนสุเกะพูดออกมาแบบนั้น
でもさすがに一人で残るわけにはいきません。
แต่จะอยู่คนเดียวก็ไม่ได้
じゃあ、
โอ้
いつものカメラで記念撮影よ。
งั้นก็จะถ่ายภาพที่ระลึกไว้ด้วยกล้องอย่างเคยนะ
はい、チーズ。
อ้าวยิ้ม
カレーじゃないのかよ。
ไม่ใช่เกงกะหรี่หรอกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชีส <laughs> ไม่พอใจเหรอเป็นชีสไม่พอใจเหรอ <laughs> น่ารักเฮ้ยตายนะคุณวิชานินจานี่มัน
おっと、
โอ้
そろそろ列車の時間だ。
ดูเหมือนจะถึงเวลาที่รถไฟมาแล้ว
その頃、秘密研究所の悪の博士は
ตอนนั้นด็อกเตอร์อาคุโนะที่อยู่ในสถานวิจัยลับ
やる気満々。
ก็ตั้งใจเต็มที่เลย
またあの恥ずかしいダンスを踊ろうとしていたのです。
เขาได้เต้นอะไรที่น่าอายนั่นอีกครั้ง <laughs> โอ้อะไรอ่ะ
研究所の壁には先週熊本駅で撮ったしんのすけたちの姿と、
ที่กำแพงของสถานวิจัยมีรูปของพวกชินโนสุเกะที่ถ่ายเอาไว้ที่สถานีคุมาโมโตะเมื่อสัปดาห์ก่อน
そしてまだ若かった頃の博士と母親の幸せな写真。
แล้วก็รูปของด็อกเตอร์สมัยที่ยังหนุ่มและแม่ที่ดูมีความสุขเดี๋ยวด็อกเตอร์อันนั้นยังหนุ่มเหรอคือดูไม่ออกอะ
ふわふわバウバウとわとわチリチリ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย
ラジオを抜いて
เฮ้ยเอาเข้าไป
心に浮かべて
เอาเอาเต็มที่เต็มที่เอาเต้นเต้นเต้น
タレルイラムバレシボンロでかこよられやってころい。
เอา เอ้เรียกมาอีกตัวป่ะเนี่ยเรียกไดโนเสาร์มาอีกเหรอหรือทำอะไร
今度は何がやってくるのでしょう。
คราวนี้เขาจะทำอะไรกันนะ
博士の思念が空中に可視化され、
ความคิดของด็อกเตอร์ถูกทำให้มองเห็นเป็นอากาศ
タイムマシンに飛び込んでいく。
อุและเข้าไปใน time machine
すべては一瞬の出来事である。
ทุกอย่างเกิดขึ้นในชั่วพริบตา เอาเอาฮะ
行くぞ、アクションビーム。
เอาเลยนะ Action Beam
ビビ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 。
อ๋อไปถึงไอ้ตัวนี้ใช่ไหมสัตว์ประหลาดที่ชินโนสุเกะพูดถึงบ่อยๆไอ้ตัวโชตูดเนี่ยอู้เอาหลับเอ๊ะเอาหลับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ๋ออ๋อนี่มันที่ไอ้นี่นี่ที่ถ่ายรูปเอ๊ะ
オラ、どこに行ったんだっけ？
เอ๊ะนี่ผมอยู่ไหนกันนะอ๋อรูปจริงด้วยใช่ไหมใช่ไหมตรงนี้อ่ะ
しんちゃん何言ってんの。
ชินจังพูดอะไรเนี่ย
はは、寝ぼけているんじゃないのか？
อันนี้ละเมออยู่ไม่ใช่เหรออ๋ออ๋อรูปกลับมาตรงนี้เหรอก่อนไปถึงเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงจะขึ้นอีกรอบป่ะ <laughs> ไปหรอกไปแล้วรถไฟไปแล้วชินจังจะงงไหมเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวไม่กลับหรอกเหรอหรือว่าชินจังเองก็ลืมเหมือนกันเอาเนี่ยมาอีกรอบจริงด้วยเนี่ยเอ๊ะโวตโวตงงดิงง
オラ、この場所見たことある。
เอ๊ะ ผมเคยเห็นที่นี่
知ってるぞ。
รู้จักนะ
しんのすけは再び先週月曜日のこの町に
อู้ ชินจังได้กลับมาในเมืองนี้อีกครั้งในวันจันทร์ของสัปดาห์ที่แล้ว
戻されてしまったのでした。
โอ้ถูกทำให้กลับมาซะแล้ว
どうしたんですか？
ว่ามีอะไรเหรอครับ
どうやらここの遺跡。
อ๋อเจอกระดูกเหมือนเดิมบทพูดเหมือนเดิมเลยอะ เหมือนเดิมเป๊ะเลย
ああ、来た
มาแล้วมาแล้ว
やっと着いた。
ถึงแล้วไม่ได้เจอกันนานนะสวัสดีครับรบกวนหน่อย
こんにちは。ひろしさんもお久しぶり。
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เฮ้ยเหมือนเป๊ะเลยมันมันมันรู้ป่ะ ชินจังจะรู้สึกอะไรไหม
ほほい、ほら、しんのすけ。
ผมชินโนสุเกะ
ミサイとヒロシが古くからどっかりお世話になっています。
คอยรบกวนมิเซกับฮิโรชิมาตลอด
こちらはよよこお姉さん。
นี่พี่โยโยโกะนะ
いわばちくばの友。
เออ
ちくわ。
เดี๋ยวเล่นมุกเดิมอีกแล้วไม่ใช่มาไม้ไม่ใช่จิคุวะ
ちくば。小さい頃から。
มันมุกเดิมเลยอะ ยังไงเนี่ย
よろしくね。
ฝากตัวด้วยนะ
ご覧のように食堂やって。
ตอนนี้ทำร้านอาหารอยู่ ลาลาโก
ならこちゃん。
โตขึ้นหรือเปล่า
うん、ミサヨお姉さんお久しぶり。
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
大きくなったでしょう。
โตขึ้นเยอะเลยใช่ไหมล่ะยิ่งหลับ
寝る子は育
寝る子はお猿？
ก็ยิ่งโตนะ ลิงเหรอ
それはモンキー。
นั่นมันลิง
今から雨かな。
ฝนจะตกหรือเปล่านะ
それは天気。
นั่นมันอากาศเดี๋ยวชินจังไม่ใช่ว่าเอ๊ะ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งครั้งที่แล้วไม่มี ครั้งที่แล้วไม่มีโอ้มีมีอะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไรเปลี่ยนแปลง
そう、世界は先週の月とは
โอ้
少々異なる風景を持っていたのです。
แต่ว่ามีอะไรที่แตกต่างไปจากเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเล็กน้อย ไม่ไม่เล็กน้อยอย่างเบิ่มเลย เออคราวนี้นี่แหละที่จะ ไปเดทกับพี่โยชิโกะ <laughs> ไม่
ブリブリ
ไม่
ブリブリ。
ไม่ไม่สนไดโนเสาร์เลยเหรอ
こうして始まった新しい一週間。
แล้วนี่คือช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์ใหม่ที่เริ่มต้นขึ้น
頑張れしんのすけ。
พยายามเข้าชินโนสเกะ
無事よしこお姉さんとデートできるその日まで。
จนกว่าจะถึงวันที่ได้เดทกับพี่สาวโยชิโกะ ลาก่อนและสวัสดีจบ <laughs> เอ๊ะแล้วเริ่มมาเป็นตอนเย็นเลยอะมาเขียนบันทึกไหม บันทึกมีอะไรไหม อ๋ออันนี้โอ้ ลาลาโกะเหมือนกับฮิฮิโกะลาลาโกะเหมือนกับฮิฮิโกะแล้วนิสัยเองก็จะเหมือนกันหรือเปล่านะ โอเคโอ้รูปถ่ายถ่ายภาพที่ระลึกกับทุกคนลาก่อนนะทุกคนไว้เจอกันอีกโอ้กดผิดนะกดผิดยังลืมอ่ะ ไม่เป็นไรชินจังนะครับจะไปเดท สัปดาห์ใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วมุ่งสู่การเป็นสุดยอดนักหนังสือพิมพ์แล้วก็ต่อไปแปลกๆโอ้สัปดาห์ใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจะต้องเป็นซุปเปอร์นักหนังสือพิมพ์แล้วไปเดทโอเค แล้วเดี๋ยวชินจังไม่อะไรกับการรูปหน่อยเหรอแล้วคนอื่นมีมีอะไรจะพูดไหมคนอื่นมีอะไรจะพูดหน่อยไหมเจ้าขาวรู้สึกอะไรไหม ว่าไงเจ้าขาว เลขหนึ่งนี่มันเอ๊ะ อั้ง แล้วสองล่ะ <laughs> อะไรอ่ะ อะไรของเจ้าขาวเล่นอะไรกันเข้าใจอะไรกันด้วยเหรอโอ้วันนี้เหนื่อยกับการเดินทางยาวใช่ไหม อู้วันนี้ไม่ได้เดินทางยาวเลยนะอ๋อเพราะว่าไอ้นี่มาเอ๊ะแล้ว ถ้าไม่ได้เดินทางยาวมาแล้วมาได้ยังไงล่ะเออผมเองก็ไม่เคยรู้เหมือนกัน ไปคุณพ่ออ๋อวันนี้เหนื่อยกับการเดินทางยาวใช่ไหมล่ะโอ้แค่เดินทางนิดหน่อยเอง แม้เดินทางยาวๆแล้วคิดว่าแค่นิดหน่อยแบบนี้นี่สมกับเป็นชินจังเลยนะอ๋อก็หลับไปตลอดด้วยสินะ โอเคกระโดดคือคนอื่นลืมเหรอแต่ชินจังนึกออก ก็ถึงวันนี้จะกลับมาบ้านไวแต่ก็จบวันให้อย่างนี้เลยก็แล้วกัน ก็ลุงจะกลับตอนไอ้นี่อาหารเย็นเหมือนเดิมไปเดี๋ยวคุณแม่
まだ晩ご飯まで時間がある。
มีเวลา แต่ว่าห้ามไปไกลโอเค เราไปเราไปบุรีบุรีไป สวัสดีครับ เอ๊ะพวกเด็กๆของบ้านข้างๆวันนี้ไม่มาเล่นเหรอเอ๊ะ เอ๊ะพวกเด็กๆหายเหรอเออแล้ววัตถุดิบ
ここで気になる
อ๋อเหมือนเดิม
おつ現在。これじゃダメ。
เดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้ยังไม่ได้ไหว้วานงานเลยอะแต่ว่ามีไอ้นี่แล้วอะมีถามแล้วว่าเรื่องงานอะ แล้ว บ้านข้างๆเขาเด็กๆไม่อยู่อะเขาไปไหนกันอะแต่ว่าผมเจอตัวอะไรไม่รู้เก็บก่อนละ ตัวอะไรอ๋อถ่ายรูปตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่อะไรอะไรอะไรมิยามะคามิคิริเป็นแมลงที่มีขากรรไกรที่แข็งแรงมากเลยแล้วก็ตอนที่เป็นเด็กน่ะจะชอบต้นเกาลัด อืมไม่รู้จักเจ้าตัวนี้เลยป้ายยังอยู่ไหม อยากให้ป้ายหายไป
おやおや。
อ้าป้ายหมอฟัน อ้า ฉันจะทำลายแกให้ได้ในสักวันคอยดูเถอะ บ้านข้างๆหายไปเลยอ่ะ หายไปไหนอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ว่าไง ว่าไงจิโร่จำกันได้เปล่า
なんだ、
หึ
一郎、俺はジロー。
โอ้คนที่มาอยู่ด้วยกันฉันจิโร่นะ
あれ、
เอ๊ะ
初対面じゃないのに。
ไม่ใช่คนเจอกันครั้งแรกแท้ๆชินโนสุเกะตกใจ
しんのすけは驚いた。
เข้ามาในร้านของผู้ใหญ่แบบคนเดียวแบบนี้โอ้ค่อนข้างกล้าเลยนี่ นี่สนใจในการเป็นดีเจหรือเปล่า ถ้าเกิดสนใจแล้วก็ลองใช้ดีเจบูธดูสิเอ๊ะได้เหรอเย้ เอ๊ะ มาถึงตรงนี้แล้วก็คงตกใจสินะก็มีไดโนเสาร์เดินอยู่ด้วยนี่ <laughs> โอ้โหมาเข้าฉากหลังพอดีเลยก็ที่อีกฟากของภูเขาน่ะนะก็ เพราะไดโนเสาร์น่ะทำให้ ของที่แบบตากเอาไว้มันหายไป แล้วก็ทำให้การแต่งหน้าของสุภาพสตรีมันแย่ลงอะไรแบบนั้นได้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไดโนเสาร์จะไปเกี่ยวอะไรเล่า อ้าวก็เป็นแค่ข่าวลือนะนะ มันก็ต้องเป็นข่าวลืออยู่แล้วสิ อ๋อถ้าเกิดสนใจก็ลองไปตรวจสอบที่ดีเจว่าแต่ทำไมครั้งนี้ให้เล่นน่ะครั้งก่อนไม่เห็นให้เล่นเลยอะ ไหนลองดูโอ้ เลือกเพลง โอ้ อะไรอะ สตาร์ท สตาร์ท อ๋อก็คือเปลี่ยนเพลงไอ้ตรงไอ้ตรงนี้เหรอ ไม่เพลงเดิมดีแล้วอะ ยังงงอยู่เลยครับกับไอ้นี่เอาเป็นว่าไว้ก่อนก็แล้วกัน <laughs> แต่เพลงนี้แหละดีแล้วเพราะอู้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ วัวอยู่ปะวัวอยู่อ่ะวัวช่วยหายไปไหนที่เธอ คุณยามาดาโมโตช่วยด้วยไม่คือเราจะไปคุยเฉย อ่ะอ่ะเดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะมารับแล้วอ่ะอ้า ช่วยไม่ได้นะ
いただきます。
ทานแล้วนะคะ
いただきます。
ไปแล้วนะครับ ฮู้ ฮะเป็นอะไรไปเหรอโยโยโกะ ก็พักนี้ยอดขายของร้านไม่ค่อยดีเลยนะ ถึงไดโนเสาร์จะทำให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นก็เถอะเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วเหรอไดโนเสาร์เนี่ย แต่ว่าร้านเราไม่มีเมนูที่แบบทีเด็ดนะ แบบยังไม่มีอะไรที่ใช่เลย ก็ตอนนี้ทุกคนก็พยายามคิดเมนูกันอยู่นะนะ แต่ว่าแบบหมดมุกแล้วอ่ะชินจังช่วยหน่อยเร็ว เอ๊ะถ้าเกิดหาใครมาช่วยให้คำใบ้ได้ก็คงจะดีนะนะ อู้ถ้าอย่างนั้น ผู้จัดการร้านชินโนสเกะจะคิดเมนูใหม่ให้เอง เอาเป็นช็อกโกบีใส่ช็อกโกบี <laughs> แบบนี้จะต้องฮิตสุดๆแน่เลย เดี๋ยวเออเดี๋ยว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  แบบนั้นมันก็ช็อกโกบีไม่ใช่เหรอ เออถ้าอย่างนั้น เอาเป็นช็อกโกบีใส่ช็อกโกบีแล้วก็ใส่ช็อกโกบี หรือไม่ก็ ช็อกโกบีใส่ช็อกโกบีใส่ช็อกโกบีใส่ช็อกโกบีเอาเข้าไปเอาเข้าไปหรือไม่ก็พอแล้ว ชินจังนี่ชอบช็อกโกบีมากเลยนะ เอาถ้าอย่างนั้นก็ถ้าเกิดได้คำใบ้ของเมนูใหม่แล้วก็ งั้นเดี๋ยวจะให้ช็อกโกบีนะว้าวไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองตั้งใจคิดดูล่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ひょんなことから新メニューのアイデアを出すことになったしんのすけ。
ชินโนสุเกะได้ออกไอเดียในการคิดเมนูใหม่แล้ว
さてどうなることでし
เอาล่ะจะเป็นยังไงกันนะเหมือนเป็น
よし、
quest ใหม่หรือเปล่านะ
今日からオラがここのお店長だぞ。
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมจะเป็นผู้จัดการร้านของที่นี่
それは
นั่น
脱線しすぎです。
หลุดประเด็นเกินไปแล้ว และนี่คือค่ำเลยไหมค่ำเลยไหม ถ้าค่ำเลยก็จะว่องไวน่าดู อามืดเลย
ごちそうさまでした。
ขอบคุณสำหรับอาหาร
ごちそうさまでした。
ขอบคุณสำหรับอาหาร อ่า เฮ้ย
夜は外に出ちゃダメよ。
ตอนกลางคืนห้ามออกไปข้างนอกนะ
出たい時はママも行くから
ถ้าออกไปแม่จะไปด้วยก็ทักมาล่ะ
声をかけてね。声声
แต่เสียงเสียงทักแล้วนะ ไม่ใช่อย่างนั้น โอ้ save เมื่อกี้ save auto เอ๊ะทำไมกันนะ ไม่ไม่แต่ไอ้มุกอย่าอย่ามารู้ตัวเพราะมุกเมื่อกี้ดิมุกเมื่อกี้มันมุกเดิมอ่ะ แกพูดทุกวันเลยชินโนสุเกะไอ้มุกเมื่อกี้
今日のお話はどうでした？
เรื่องวันนี้เป็นยังไงบ้างสนุกไหม
楽し
母さん、誰か来てる。
แม่มีใครมา
来てるよ。
มาล่ะสวัสดี
こんばんは。
へへい。
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
覚えてる？
แล้วจำได้ไหมเจอกันนะสถานี
さっき恐竜の骨
โอ้
気になるよね。
รู้สึกสงสัยกระดูกไอ้ไดโนเสาร์จังเลยนะ
ふう
เกือบพูดมาก่อนแล้วแกก็ดึกดื้อ
ね。
夏休みでしばらくこっちにいる。
มาอยู่ที่ชั้นสองนี่สักพัก
うちの子たちと同じくらいだね。
อายุพอๆกับลูกๆฉันเลยนะ
はい、自己。
แนะนำตัว
あれ、
เอ๋นี่มัน
やっぱりこの前と同じだぞ。
เหมือนกับเมื่อก่อนเลย
しんのすけはそう思いました。
ชินโนสุเกะคิดเช่นนั้น ว่าแต่พอได้ยินเรื่องเล่าของคุณฮาตะเนี่ย ก็มันทำให้นึกถึงแม่ที่จากไปแล้วตั้งแต่ยังเด็กเลย ทำให้นึกถึงตอนนั้นที่แบบแม่เขาคอยอ่านหนังสือให้ทุกคืนเลยเนาะ เป็นความทรงจำช่วงเวลาที่มีความสุข ใช่ๆก็มีหนังสือที่แบบเป็นเรื่องดีๆมากเลยล่ะ ก็เป็นตำนานของคิวชูน่ะ แล้วนิทานนั่นตอนนี้อยู่ที่ไหนกันนะ เอ๊ะน่าจะเกี่ยวกับไอ้นี่หรือเปล่านะครับ อ่า ฮิฮิโกะ คุณแม่เนี่ย อ่านให้ทุกคืนเลยจริงๆเนาะ อืม
彼はとってもわがままな
อะฮะ ฮะเดี๋ยว
ステゴサウルスでした。
ใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ย อิจิโร่
親切な友達の忠告は全く聞かないし、
สวัสดี แล้วรู้ไหมว่าคุณลุงเป็นใคร
食べ物はいつも独り占め。
เอ๊ะ คุณลุงน่าสงสัย ไม่ใช
誰もいない森の奥まで運んでいって、
่ เอ๊ะ คุณลุงที่ค่อนข้างน่าน่าสงสัยไม่ใช่ไม่ใช่
そこで食べていたのです。
ก็เป็นคุณลุงที่เป็นนายสถานีที่เจอกันที่สถานีรถไฟไง
舐めてもらったり、針葉樹の森で採れる薬草を集めてもらったりして、
อ๋อแล้วทำไมเพิ่งมาโผล่ตอนนี้เนี่ย แล้วก็เป็นพ่อของเด็กๆพวกนี้ด้วยนะอ๋อ
すぐに治していました。いつも一人ぼっちです。
ฝากตัวด้วยนะชินโนสเกะคุง เดี๋ยวทำไมเพิ่งมาโผล่ตอนเนี้ย
面倒を見てくれる友達なんて
งั้นเป็นคุณลุงที่ค่อนข้างน่าสงสัยที่เจอกันที่สถานีรถไฟของที่นี่
どこに
ไม่ใช่ไม่ใช่
背中のおできは治りません。
ว่าไงคิเนะจัง
ヒリヒリチクチク、
เมืองนี้มีคนหลายคนเนาะรู้กันแค่นี้นะ
とっても痛い。
แล้วรู้จักคุณจิโร่ที่อยู่ที่ดีเจบาร์หรือเปล่า
辛い日々が続きます。
ทำไม ก็ รู้กันแค่นี้จริงๆนะ คนคนนั้นน่ะ
くがつの大雨の季節がやってきて、
ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะ ว้าว อ๋อ
毎日のように水を浴びた彼の背中は
แต่ว่าอย่าถูกหลอกเด็ดขาดเลยนะ ก็คนคนนั้นน่ะ
少しだけ
จะต้องทำให้ผู้หญิงจำนวนมากร้องไห้แน่ๆเลยล่ะ
痛みが和らぎ始めます。
ก็คุณพ่ออ่ะพูดแบบนั้นแหละ
ある日、小鳥たちがやってきて、
ไปบอกอะไรกับคีเดครับเนี่ยคุณพ่อ
足と足の間で雨宿りをしましたが、
โอเค เหมือนเดิมเหมือนเดิมบทพูดเดิม อ้าวไหนคาซามะไม่ใช่คาซึมะคาซึมะคุง
彼はなぜか優しい気持ちになって、その場を貸してあげました。
เอ๊ะรู้หรือเปล่า ว่าที่สถานีรถไฟของอัสโซน่ะ มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากเลยนะ
その日の夕方、
เพราะอย่างนั้นก็เลยสุดยอดมากเลยล่ะ
すっかり雨が上がると、
แถมพ่อน่ะ
背中のおできも治っていて、
ยังทำงานอยู่ที่
もう痛みはありません。
สถานีรถไฟอัสโซที่มีประวัติศาสตร์ด้วยล่ะ สุดยอดใช่ไหมล่ะ โอเค สุดยอด
ましたが、
โอเคครับ งั้นก็มามีบทพูดอะไร
わがまま
ลาลาโกะจะเหมือนใครอีกไหมอ่ะ
は
เหมือนฮิโกะ คุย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 ชินโนสเกะ มีกล้องอะไรดีๆอยู่กันสินะ งั้น เอ่อเอามาให้พี่สาวยืมหน่อยได้ไหม เอ๊ะอะ เก็บไว้เป็นความลับกับคุณป้าโยโยโกะด้วยนะ เอ๊ะทำไมอ่ะ
大雨の季節。
ก็ลาลาโกะไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรหรืออุปกรณ์อะไรก็ชอบทำพังทันทีตลอดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนั้นจะให้ไปจะดีเหรอ เพราะงั้นก็เลยถูกบอกว่าห้ามยืม ห้ามจับ ห้ามจ้อง <laughs> ถึงขนาดห้ามจ้องเลยเหรอ แล้วสัมผัสให้ได้ถึงความยิ่งใหญ่ของลาลาโกะจากตรงนั้นล่ะ มันจะไปความยิ่งใหญ่อะไรเล่า ก็ถึงคงไม่เข้าใจก็เถอะนะ เพราะอย่างนั้นก็ช่วยเก็บไว้เป็นความลับแล้วก็เอาให้ยืมทีได้ไหมไม่ no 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 ผมให้คนที่มีความลับแบบนั้นยืมไม่ได้หรอกนะ ก็พังสิโถเอ้ย ไม่ได้ แบบนี้คือถ้าเกิดไปจ้องทีวีนี่พังเลยไหมนะ ถ้าพังเลยนี่โคตรดุมันเลยนะเขาผ่อนด้วยดิ หนังสือนิทานนั่นเอาไปเก็บไว้ที่ไหนกันนะ เอ๊ะหนังสือนิทานแบบไหนเหรอ ก็พออ่านแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากเลยน่ะ เอ๋ เอาอ๋อ เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้ quest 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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ここ現在これじゃ。
เก็บไว้ในชั้นหนังสือด้านข้างๆเปล่าครับ ว่าดีคุณว่าไงครับคุณแม่ เอ๊ะก็พอมีไดโนเสาร์โผล่มาก็คิดว่าน่ากลัวอยู่หรอกนะ แต่ว่าในเมื่อมาแล้วก็คงไม่เป็นไรก็สินะ <laughs> มองโลกในแง่ดี ก็โยโยโกะก็บอกว่าไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่น่ากลัวด้วยนี่ ก็คงจะถูกแล้วสินะที่ไม่ได้ยกเลิกกำหนดการน่ะ ความรู้สึกเย็นๆตอนกลางคืนนี่มันสุดยอดไปเลย แล้วชินโนสุเกะแปรงฟันหรือยัง ยัง ไม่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 ฝักไม่ฝักไม่แปรงไม่แปรงไม่แปรง อยู่นี่บ้านนิทาน ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ มันจะไม่มีอะครับ คนซ้ำๆแล้วก็ไม่เจอ ว่าไงครับ คุณพ่อคนลง คุยกับแคปก่อนได้ไหมแคปคุยอย่างยากเลย <laughs> เนี่ยมันคุยยากอะคุยยาก ว่าไงแคป แหมลำบากจังเลยนะลำบากจังเลยเฮ้คุณซูโม่ เอ๊ะทำไมอะ
それは困った困ったではなくて、
นั่นมันไม่ใช่ลำบากลำบากโคมาตะโคมาตะนะ
残った残った。
นั่นหมายถึงยังอยู่ยังอยู่ที่แปลว่าไอ้นี่นะครับ คือมันเอาไว้ใช้เวลาแบบนักกีฬาซูโม่ยังอยู่ในวงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตายเถอะเล่นมุกยากไปแล้ว แล้วคุณซูโม่ทำอะไรเหรอ
キャップはしんのすけに少しだけ自分の悩みを打ち明けてみた。
แค่เปิดเผยเรื่องที่ตัวเองกลุ้มใจให้กับชินโนสุเกะ ที่กำลังลำบากอยู่อ่ะก็แบบจู่ๆที่เมืองอโซนี่เนี่ย อ๋อหมายถึงพวกไอ้นี่นะครับไดโนเสาร์ตัวใหญ่ที่แบบจู่ๆก็โผล่มาแล้วก็ป้วนเปี้ยนไปในเมืองแล้วก็ภูเขาเนาะ ฉันถูกบริษัทหนังสือพิมพ์ใหม่ขนาดใหญ่แบบไหว้วานมาให้แบบตรวจสอบเรื่องของไดโนเสาร์นะนะ แต่ก็อีกฝ่ายก็เป็นไดโนเสาร์ด้วยนะมันก็เลยแบบงานมันไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดพูดภาษาไดโนเสาร์ได้ก็คงดีสินะ ก็มันเคยคิดอะไรแบบนั้นด้วยนะนะ แต่ก็มันก็คงไม่ได้กันสินะ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าอีกหน่อยจะคุยกับไดโนเสาร์ได้ ชินโนสุเกะถ้าเกิดมีเรื่องอะไรที่รู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์แล้วก็เอามาบอกทีล่ะ เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นบทความน่ะ ก็ช่วงกลางวันน่ะก็มาที่สำนักพิมพ์ล่ะแล้วเดี๋ยวจะเล่าเรื่องน่าสนใจให้ฟัง เรื่องเดิมปะครับที่เรารู้อยู่แล้วอ่ะ อ๋อก็ไอ้ข่าวลือที่ว่าไดโนเสาร์นะทำให้การแต่งหน้าของสุภาพสตรีมันไม่ดีอะไรแบบนั้นเนี่ย ก็ถึงจะได้ยินอยู่บ่อยๆก็เถอะนะ แต่ว่าใครเป็นคนเริ่มพูดขึ้นมันนะเอ๊ะเดี๋ยวมันมีมันมีคนเริ่มพูดอะไรอย่างนั้นด้วยจริงๆเหรอ แล้วก็ เรื่องที่ของที่ตากเอาไว้ถูกขโมยก็ได้ยินบ่อยๆด้วยเนี่ย โอ้เดี๋ยวๆไอ้ของที่ตากไว้ยังพอเข้าใจได้แต่แต่งหน้านี่มันเกี่ยวอะไรกันวะ โอเคครับเราไปไกลไม่ได้เนาะ
彼は
งั้นก็
とってもわがまま。
คุยกับเจ้าขาวหน่อยดิ คุยกับเจ้าขาวหน่อยดิ
彼はとってもわがままな
ว่าไงครับเจ้าขาว
ウルスでした。
親切な友達の忠告は全く
ก็ อ๋อชิโร่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเหมือนสินะแต่ตัวจริงถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นขึ้นมานี่เศร้าเลยนะ
食べ物も
ไม่มีอะไรนะครับ
誰もいない。
โอเค แล้วเดี๋ยวสักพักก็จะมีคนโอ้มีเสียงไดโนเสาร์นะ ว่าไงจิโร่ มาถึงตรงนี้คงจะตกใจสินะ อ๋อมีไดโนเสาร์อยู่เป็นเรื่องปกติ ที่เมืองข้างๆน่ะไดโนเสาร์มันแบบเข้าไปทำให้สวนแตงโมเละไปเลยนะนะ แล้วก็เหมือนจะกินทางรถไฟด้วยนะเห็นจะบ้ากินทางรถไฟด้วยนะแต่ก็เป็นแค่ข่าวลือนะนะมันจะไม่ใช่ได้ยังไงเรา ทางรถไฟมันกินได้ที่ไหนหรอ
俺に聞きたいことあ。
มีอะไรอยากถามกันเหรอเออตอนนี้เป็นยังไงเหรอแล้วมิกเป็นยังไงบ้างแล้วเพลงใส่ยังไงอ๋อตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ここでは二郎さんから
โอ้
しんのすけのディージェープレイの感想が聞けるよ。
อ๋อจะให้ความเห็นเรื่องการทำเพลงดีเจโอ้
やばいぜ。Excellent car。
สุดยอดไปเลย excellent cool
すごいだ。
สุดยอดได้รับความนิยมสุดๆก็เพลงนี้เพลงมันดีอะครับ เอ๊ะ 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 คาซีเหรอ
オタク見慣れない顔だね。
เอ๊ะไม่เคยเจอเลยนะ
どっから来たの？
มาจากไหนน่ะ อ่าไซตามะเคนอาคิตะเคนทาคุไอ้ข้างล่างนะครับเหมือนจะเป็นชื่อคนหรือเปล่านะเอาตอบตอบไซตามะได้ดีไปหรือเปล่าจังหวัดจังหวัดไซตามะ
うーん、ずいぶん遠くから来たん。
มาไกลน่าดูเลยนะ
私はこの霧島ストアの看板娘の山田もっと。
อ๋อยามาดะมะโตะแล้วก็ทำงานที่นี่
いや、まだもっとと覚えて。
จำไว้ว่ายามาดะมะโตะล่ะ
野原。
ผมชินโนสุเกะห้าขวบ
これも以前山田もっとちゃん、全然覚えてないのかな。
โอ้นี่เองก็เหมือนก่อน โอ้ จำชินโนสุเกะไม่ได้เลย คนอื่นก็จำไม่ได้อะไม่ใช่แค่ยามาดะมะโตะครับรอดแต่ตังเราเหมือนเดิมป่ะ
へい、いらっしゃい。今日はどんな用事？
ว่าไงมีอะไรไหม
なんだ、つまんないの。
อะไรกันน่าเบื่อว่าไงครับนินจาเหมือนเดิมไหม เอ๊ะ เดี๋ยวคนนี้เขาจะจำเราได้ไหมนะ
ようこそ。
ยินดีต้อนรับเย่อึอึ โอ้ นี่มัน เจ้าอย่างกับว่าเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนเอ๊ะจำได้เหรอไม่ไม่ไม่ ไม่มีทางที่เจ้าเด็กหนุ่มคนนี้จะข้ามกาลเวลาและมิติมาได้เอ๊ะ แม่มันช่างเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆเลยนะ เดี๋ยวจะบอกนะว่ารู้อ่ะ ไม่ตายเถอะดาวดวงนี้นี่แปลกจริงๆดิ น่าจะเป็นน่าจะเป็นไอ้นี่ปะครับมนุษย์ต่างดาวจริงๆอ่ะแบบ มันมันดูแบบหลายอย่างมันบ่งบอกมากเลยอ่ะหัวเราะอะไรอ่ะ หัวเราะอีกไหม
毎
อ๋อขอบคุณที่มา เอองั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วหรือเปล่านะก็ต้องรอให้คนมาเรียกกลับบ้านใช่ไหม อ่าใครก็ได้ตามผมกลับบ้านทีผมไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะ เอ๊ะจิโร่
ガキンチョは帰る時間だぜ。
กำลังสงสัยอยู่เลยว่าจิโร่ไปไหนจิโร่เองก็เป็นนินจา <laughs> กลับบ้านนอนแล้วจ้า โอ้ โอ้คิดเมนูใหม่ โอ้นี่คิดถึงหนังสือนิทานเหรอ โยโยโกะกับลาโลโกะนึกถึงหนังสือนิทานดีๆที่แม่อ่านให้ฟังตอนยังเด็ก โยโยโกะกับลาโลโกะนึกถึงเรื่องที่แสนวิเศษของคิวชู อยากจะรู้จัง โอ้อันนี้อะไรอ๋อไม่รู้จักเหมือนกันแปลกๆจริงๆด้วยเนเน่จังเหมือนคิเนะจังแล้วก็คาซามะคุงเหมือนกับคาซึมะคุง เหมือนกันจริงๆด้วยคือในหลายๆที่เนี่ยก็มีหน่วยป้องกันอยู่งั้นสินะเดี๋ยวเมืองอื่นจะมีอย่างนี้อีกเหรอ โอ้อย่ายืมอย่าจับอย่าจ้อง <laughs> เขียนบนเสื้อเลยเหรอ แล้วก็จะทำให้เครื่องจักรแล้วก็อุปกรณ์อะไรพังในทันทีอย่ายืมอย่าจับอย่าจ้อง <laughs> แล้วลาโกะจะทำให้เครื่องจักรหรือว่าเครื่องมืออะไรพังในทันทีแบบนี้คงเป็นหมอหรือว่าเป็นนักบินไม่ได้สินะ ถ้าเกิดเป็นนี่คือชิบหายน่าดูเลยครับโอ้ไดโนเสาร์การตรวจสอบไดโนเสาร์มันไม่คืบหน้าเลยจนคุณแคปลำบากก็ถ้าเกิดคุยกันได้ก็คงดีเนาะ การตรวจสอบไม่คืบหน้าเลยจนคุณแคปลำบากคุณซูโม่ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่อะไรล่ะมุกยังมาต่ออีกเหรอ โอ้อันนี้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวกินสัตว์ไอ้นี่หลังรถไฟบ้าเป็นไปไม่ได้ ไดโนเสาร์ไปป่วนสวนแตงโมแล้วก็กินทางรถไฟ อยากจะเพิ่มธาตุเหล็กหรือเปล่านะ <laughs> มันจะได้ขนาดนั้นเลยเหรอธาตุเหล็กมันไม่เหล็กมันไม่แน่นไปเหรอ โอเคแล้วก็ไปป่วนไล่แตงโมแล้วก็กินทางรถไฟ อ๋อก็ไปกินแตงโมจะดีกว่าแท้ๆเออไปป่วนทำไมไปกินเฉยๆก็พอแล้วไอ้บ้า ดีเจเพได้รับคำชม ดีเจเพได้รับคำชมชินโนสุเกะแชมเปี้ยนของยามค่ำคืน <laughs> น่ารักแน่นดูโอเคครับหลับหลับหลับ
はい、おやすみなさい。
โอเคราตรีสวัสดิ์นะ โอ้มันไม่ใช่ว่าให้นอนดีๆแล้วอะ โอเคครับงั้นก็ part นี้เดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมขอฝากครับ หลังจากนี้ไปก็ต้องเริ่มช่วงเจ็ดวันอีกรอบสินะ บาย